น้อมกราบนมัสการองค์หลวงตาเจ้าค่ะกราบคุณแม่ชีแล้วก็กราบญาติธรรมทุกท่านเจ้าค่ะ พอดีโยมไม่ก็ไม่ค่อยได้ฟังธรรมหลวงตาเท่าไหร่เพิ่งจะมาฟังประมาณย้อนหลังไปสักไม่ไม่กี่เดือนเจ้าค่ะพอดีไปเจอคลิปนึงแล้ว ที่คลิปนั้นน่ะมันตรงกับสภาวะธรรมที่โยมปฏิบัติไปเจอตรงนั้นก็เลยสนใจเข้ามาเข้ามาฟังเจ้าค่ะแล้วก็ฟังแล้วก็เข้าใจดีเจ้าค่ะพระอาจารย์หลวงตาเจ้าค่ะคือโยมเป็นคนปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเองมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าใจมันชอบก็นั่งมาเรื่อยๆแต่ไม่มีครูอาจารย์อะไรเจ้าค่ะก็นั่งมาก็รู้อยู่เฉยๆอะไรเกิดก็รู้เท่านั้นเองก็ก็ผ่านมาจนตัวเองมาแต่งงานมีครอบครัวสภาวะธรรมมันก็ดำเนินมาของมันเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นนั่งสมาธิเจ้าค่ะ จนก็คือ ส่วนใหญ่เวลาโยมนั่งไปเนี่ยจิตมันจะไปถึงจุดนึงมันจะหลุดออกไปอยู่นอกอวกาศ หยุดหลุดออกไปอวกาศหลุดออกไปจากจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่โยมก็ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นคืออะไรก็แค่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 รู้อยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเจ้าค่ะจน มาถึง ตอนที่ว่าจิตมันออกมาจากล่างแล้วก็มาสู่โลกของความว่างอีกโลกนึงที่มันเป็นอีกมิตินึงเจ้าค่ะ ในนั้นมันว่างหมดแล้วแต่จิตรู้อยู่แค่นั้นเอง ติดอยู่ตรงนี้นานเป็นสิบปีเลยเจ้าค่ะเพราะว่า พอจิตมันเข้าไปติดมันเป็นความสุขแล้วมันก็ทำทางเข้าไปเองคือสามารถนั่งปุ๊บกำหนดปั๊บเข้าไปที่นั่นเลยก็ไป อยู่ในสภาวะนั้นหลายชั่วโมงก็ ออกมาปุ๊บก็ไม่ได้พิจารณาทำอะไรเพราะว่าไม่มีครูอาจารย์เราว่าตรงนั้นมันสุขพอแล้วพอใจแล้วเราก็ออกมาอย่างนี้เจ้าค่ะ อยู่เป็นสิบสิบปีเลยเจ้าค่ะจน เมื่อปีหกหนึ่งนี้ มันปิดทางมันปิดเจ้าค่ะมันเข้าไม่ได้พอเข้าไม่ได้ปุ๊บตัวเองก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ว่า ทำยังไงถึงจะเข้าได้ก็เที่ยวไปหา หาฟังใน YouTube ในอะไรหรือถามคนเขาก็ไม่มีใครบอกได้เจ้าค่ะก็เลย ก็เลยมาเจอพอดีแม่ป่วยโยมก็เลยได้บวชชีก็เลยได้เจอครูอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็เลยบอกโยมว่าให้โยมลองพิจารณาโพธิปัก ขี้ธรรมสามสิบเจ็ดมรรคแปดแล้วก็คีรีนันทสูตรเจ้าค่ะโยมพิจารณาครั้งแรก คีรีนันทสูตรแล้วก็มรรคมีองค์แปด พิจารณาปุ๊บก็ไปเจอพิจารณาตรง คีรีนันทสูตรนะไปไปพิจารณาเรื่องของทุกโทษของขันธ์ห้าก็ไป ไปเห็นเห็นความเป็นจริงถึงถึงจิตถึงใจแล้วก็ร้องไห้ในความที่เราหลงโง่หลงยึดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเจ้าค่ะ ตรงนั้นสลดสังเวชในในความโง่ที่ตัวเองไปหลงไปยึดมาตรงนั้น มันมันมันเห็นที่ใจแล้วก็ร้องไห้จนทั้งคืนเลยเจ้าค่ะวันนั้นหลังจากนั้นปุ๊บก็วันต่อมาก็พิจารณาใหม่แล้วก็พิจารณามรรคแปดจิตของโยมก็เลย อ่ามันเหมือนมีแสงพระนิพพานออกโยมไม่โยมไม่รู้นะเจ้าค่ะว่าโยมพูดอาจจะผิดแต่ว่ามันมันแสงสีขาวออกมาใช่ไหมเจ้าค่ะแล้วมันก็หมุน ในสภาวะที่หมุนนั้นมันขยายพลังงานใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ทำลายขันธ์ก็คือตัวขันธ์ห้าที่เป็นตัวในของเราเจ้าค่ะโยมจะเรียกคำปริยัติไม่เป็นแต่ว่าโยมพูดสภาวะธรรมให้ฟังได้เจ้าค่ะ มันมัน ไอแสงสีขาวนั้นเขาจะหมุน แล้วก็ทำลายตัวที่โยมนั่งอยู่ที่เป็นเหมือนกับว่ารูปรูปขันธ์ที่เรายึดเป็นขันธ์ตัวละเอียดเนี่ยเจ้าค่ะทำลายเรื่อยๆแล้วขณะที่มันหมุนวนอยู่งั้นพลังงานก็ขยายใหญ่ขึ้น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 เรื่อยๆแล้วก็มาหมุนสุดท้ายจนหัวตรงหัวโยมนี้พอหมุนถึงหัวแล้วปุ๊บมันก็ฟีด เป็นอันเดียวกันหมดเลยแล้วก็เป็นความว่างที่เป็นพลังงานยิ่งใหญ่มหาศาลเราไม่ไม่มีอะไรในนั้นมันมีแต่สติรู้อยู่อย่างเดียวในเนื้อนั้นเราเป็นเนื้อในในพลังงานนั้นพลังงานนั้นเป็นเราตอนนั้นโยมไม่มีปัญญา เข้าใจว่ามันคืออะไรแต่โยมรู้แต่ว่าโอ๊ยเราเป็นพลังงานเราไม่มีตัวตนเราไม่ใช่ตัวตนนะมันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มหาศาลมากเจ้าค่ะทีนี้พอ ออกมาจากตรงนั้นปุ๊บอีกเจ็ดวันโยมก็พิจารณาโพธิปัจที่ทำสามสิบเจ็ดอีกครั้งนึง ก็เข้าไปสู่ที่เดิมก็เข้าไปสู่ที่เดิมอีกอีกครั้งนึงเขาไปไปอยู่ในนั้นนานพอสมควรพอพอพอเขาอิ่มตัวเขาดีดออกดีดตัวเองออกมาที่โลกสีน้ำเงินอีกโลกนึงคล้ายเป็นจักรวาลเจ้าค่ะเอ่อโยมไปอยู่ที่นั่นอยู่นานพอสมควรแล้วมันก็กลับเข้ามาพอลมถอนตัวนั้นออกมาปุ๊บโยมก็ถามอาจารย์ที่ท่านบอกท่านก็บอกว่ามันเป็นนิพพานแต่ว่าท่านก็ไม่รู้อะไรว่าเออมันเป็นนิพพานของโสดาบันท่านว่าอย่างนี้ทีนี้โยมก็ก็ในตัวโยมโยมเองไม่ไม่ไม่คิดว่าเป็นของโสดาบันเพราะว่า สภาวะของโยมมันผ่านมามาเยอะเจ้าค่ะโยมก็เลยโยมโยมไม่นั่งแต่โยมไม่ได้ไปเถียงอะไรท่านเพียงแต่โยมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหาข้อมูลเพิ่มเติมจนมาเจอพระอาจารย์รูปนึงอีกท่านบอกว่าโยมนิพพานมันไม่ได้อยู่แค่ในสมาธินะนิพพานน่ะมันเหมือนแผ่นดินท่านบอกงี้ท่านบอกโยมว่านิพพานเหมือนแผ่นดินอ่าเหมือนต้นไม้เหมือนภูเขาเหมือนแม่น้ำทีนี้เขาท่านก็ให้ให้ปริศนาธรรมโยมมาแค่นั้นอ่าโยมก็กลับมาพิจารณาต่ออ่าช่วงนั้นโยมพิจารณาจิตโยมก็อยู่กับธรรมอย่างเดียวเลยคือแต่ว่าไม่ทิ้งหน้าที่หน้าที่การงานทางโลกยังทำแต่จิตพิจารณาธรรมตลอดเวลาเลยเจ้าค่ะพิจารณาพิจารณาพิจารณาธรรมจน วันหนึ่งโยมเอาผ้าลงมาจะมาซักผ้าโยมยกเสื้อขึ้นมาตัวนึงกำลังจะดูว่าเสื้อสกปรกตรงไหนจะยัดเข้าตู้ซักผ้าแล้วตอนที่ยกเสื้อตัวนั้นขึ้นมาเอ่อจิตภายในมันกระทบกับเสื้อตัวนั้น เอ่อธรรมก็แตกออกมาหมดเลยว่าโอ้ทุกอย่างไม่มีอะไรนะเอ่อจิตก็ไม่ใช่เรา ขันธ์ห้าตัวนี้ธาตุสี่เนี้ยไม่ใช่เราทุกอย่างมันมันไม่มีความเป็นเราหมดมันว่างนี่ก็ว่างนี่ก็ว่างทั้งทั้งหมดมันว่างหมดเราไม่มีตัวตน แล้วทีนี้นะเวลานั้น ปัญญาโยมแจ้งว่า โอ้โหธรรมพระพุทธเจ้าท่านอัศจรรย์อัศจรรย์จริงๆเลยธรรมพระพุทธเจ้าท่านน่ะให้เราปฏิบัติมานะโอ้โหให้ละให้วาง ให้ละให้วางให้ละให้วางมาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายไม่มีอะไรเลยนี่ว่างเปล่าหมดเลยไม่มีอะไรเราก็ไม่มีจิตก็ไม่มีจิตก็ไม่ใช่เราทุกอย่างเป็นแค่ความว่างหมดเลย แล้วแล้วนะเวลานั้นเนี่ยโยมก็รู้ว่าโอ้มันตันแล้วนะมันไปต่อไม่ได้แล้วนะคือสุดท้ายแล้วนะมันตันจะไปต่อก็ไม่ได้แล้วนี่คือตันแล้ว มันมันบอกทุกอย่างหมดเลยเจ้าค่ะแล้วเข้าใจทุกอย่างตรงนั้นนะเวลานั้นเจ้าค่ะทีนี้ หลังจากนั้นมาปุ๊บ โยมก็ก็ไม่ได้คุยกับใครโยมรู้ว่าโอ้ถึงที่นี่ถึงถึงสุดท้ายแล้วไม่มีคนบรรลุธรรมเอ่อไม่มีใครไม่มีตัวเราไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยผู้บรรลุธรรมก็ไม่มีเอ่อไม่มีอะไรเลยแบบนี้เจ้าค่ะ เอ่อแล้วนี่ก็ประมาณปีหกหกห้าหกสี่หกห้าที่โยมอันนี้มาแล้วโยมก็ทุกวันนี้โยมก็อยู่ยังครองเรือนอยู่แบบว่าแต่ว่าอยู่อยู่ในความมีเดินมรรคแปด แล้วก็มี วิรัตด้วยศีลแปดนะเจ้าค่ะก็ทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่โยมเห็นในตัวตนตัวเองตอนนี้คือ มันอยู่กับธรรมตลอดเวลาเลยเจ้าค่ะหลวงตามันไม่ยอมไปทำอะไรเลยคือโยมจะต้องอยู่กับธรรมะอ่านธรรมะแล้วก็ส่งธรรมะให้เพื่อนอะไรอย่างนี้เอ่อแม้แต่ว่างานประจำเนี่ยทำแล้วทำแล้วปุ๊บมันก็วางปั๊บมันใจมันจะอยู่ ทุกเวลาจนจนจนว่าทำไมมันมันเป็นแบบนี้มันเอาออกไม่ได้เพราะว่ามัน มันมันอยู่แต่ทำตลอดเวลาเลยเจ้าค่ะมันเป็นอย่างนี้โยมโยมก็เลยพระอาจารย์รูปนั้นท่านก็เลยบอกว่าให้โยมน่ะมีโอกาสมากราบหลวงตาเจ้าค่ะมาถามดูว่าเอ่อมันเป็นยังไงแล้วเอ่อ เพราะว่าเผื่อเราจะได้ไม่เป็นผู้หลงแบบนี้เจ้าค่ะหลวงตา ก็ประมาณนี้เจ้าค่ะแต่ว่าสภาวะมันละเอียดกว่านี้เยอะมากแต่ว่าโยมก็เล่าแค่ตอนปลายเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เออละเอียดยังไงก็ตามที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยทิ้งทิ้งให้หมด ทิ้งให้หมดเลย และแม้แต่ว่าไอ้ส่วนที่ละเอียดที่สุดที่ยังไม่ได้มามาเล่าก็ทิ้งให้หมด ไอ้ที่เล่าแล้วในปัจจุบันนี้ก็ทิ้งให้หมด สภาวะธรรมทั้งหมดเนี่ยที่รู้ที่เห็นนะทิ้งให้หมด รู้แล้วก็ทิ้งให้หมด
เจ้าค่ะ
รู้แล้วในอดีตทั้งหมดก็ทิ้งให้หมดมันเป็นอดีตไปแล้ว
เจ้าค่ะ
รู้แล้วรู้ในปัจจุบันก็ทิ้งให้หมด
เจ้าค่ะ
และไอ้ที่ เป็นธรรมตลอดเวลา ที่อ่านธรรมพิจารณาธรรมปฏิบัติธรรม แล้วก็ที่จะไปคาดหมายคาดหวังอะไรในอนาคตก็ทิ้งให้หมด สรุปแล้วคือทิ้งให้หมดในอดีตทิ้งทำให้หมดในอดีตทิ้งทำให้หมดในปัจจุบันและทิ้งทำให้หมด ในอนาคต ทิ้งให้หมดเดี๋ยวนี้เลยที่รู้ที่เห็นแล้วก็ทิ้งให้หมด
เจ้าค่ะ
ไอ้ที่รู้เห็นในปัจจุบันก็ทิ้งให้หมดไอ้ที่คาดหมายคาดหวังจะไปเอาทำอะไร ในอนาคตก็ทิ้งให้หมด ไม่มีผู้ไปในอนาคต ไม่มีผู้ไปได้ไปเป็นอะไรในอนาคต
เจ้าค่ะ
ในปัจจุบันก็ไม่มีที่หมายที่ยึด
อยู่กับ เจ้าค่ะ
ในอดีตก็ไม่หลงไปแล้วมันเป็นธรรมในอดีตไปแล้ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันหายไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว
มันดับไปแล้วเจ้าค่ะ
ทำในปัจจุบันที่รู้ในปัจจุบันรู้ในปัจจุบันก็ไม่มีผู้ยึดเรียกว่าทิ้งให้หมดไม่มีผู้ยึด ในอนาคตทำในอนาคตก็ไม่ไปหมายไปยึดถือ
เจ้าค่ะ อืม
ไปเอาอะไรว่าจะได้เป็นอะไร
อืม
ทิ้งหมด ทำนั้นเนี่ยทิ้งหมด
แสดงว่าปัญญาที่ให้เรารู้ก็แค่ให้เรารู้และวาง แล้วก็ทิ้งให้หมด เหลือแต่ความเป็นตัวตน
ถูกต้องแล้ว
เพราะเรามีปัญญารู้แล้วว่าไม่มีตัวตน เขาให้เราเข้าไปถึงสภาวะธรรมนั้นเพื่อให้รู้ปัญญาตรงนี้เท่านั้นเอง และปัจจุบันก็คือ ความมีตัวตนไม่มี อยู่กับความไม่มีตัวตน
ถ้าธรรมทั้งมวลไม่มีตัวตนถูกต้องแล้ว
เจ้าค่ะ
แต่ทำไมธรรมนั้นเนี่ยมีผู้ยึดในอดีตคือธรรมที่มันชัดเจนมากเลยในอดีตชัดเจนมาก ก็ไม่ได้ทิ้ง ความรู้นั้นก็ไม่ได้ทิ้งไป
อืม
เออทำในปัจจุบันก็ไม่ได้ทิ้ง ทำที่จะไปเอาในอนาคตก็ไม่ทิ้ง ก็ในเมื่อตัวตนที่ที่บรรลุธรรมถึงธรรมเป็นธรรมเป็นเจ้าของธรรมไม่มี
เจ้าค่ะ
เหตุใดจึงมีผู้มีตัวตนมีผู้มีตัวเราผู้ผู้รักษาธรรมไว้ผู้ยึดธรรม
อืม เจ้าค่ะ
ที่รู้แจ้งทั้งธรรมในอดีตธรรมในปัจจุบันและธรรมในอนาคต อดีตคงเป็นอดีตเรื่อยไป ปัจจุบันก็คงเป็นปัจจุบันที่ผ่านไปอดีตไป อนาคตก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเลื่อนลอย
เจ้าค่ะ
เมื่อสิ้นตัวตนเสร็จแล้วจึงไม่มีผู้ ยึดมั่นถือมั่นในอดีตไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นในอนาคต
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นธรรมที่รู้แจ้งแล้ว เพราะตัวตนของผู้รู้แจ้งไม่มีมีแต่ความรู้แจ้งแต่ผู้ยึดถือความรู้แจ้งไม่มีรู้แล้วก็ปล่อยวางไปรู้แล้วก็ปล่อยวางไป
เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เอวังก็มีด้วยประการละชนี พุทโธ ธัมโม สังโฆ นิพพานะปัจจโยโหตุเดี๋ยวนี้ได้เจอ